สุขขีมัน คือเครือมันเครือใหม่ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ลุงป้าอาอาที่เคารพรักทุกคนครับผม คลิปนี้ อี พีนี้พาพี่พาน้องหลังจากฝนตก พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ฝนตกอย่างแฮง เหตุงานเหตุการณ์บ่ได้คือเก่าครับปุ่นยังมืดอยู่เด้อพี่น้อง หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ พาพี่พาน้องไปเบิ่ง บรรยากาศอยู่ในป่าในดงมาครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้อง ออกมาหน่อยนึง ขยับออกมานิดนึงครับพี่น้องครับ ก็เป็นมาชมบรรยากาศคือเก่าครับโอ้ย มารอบนี้เพิ่นเอาแมคโครมาตบๆ นี่ครับ ตบๆบ่อ ตีนบ่อนี่แต่ง แต่งตีนบ่อเรียบร้อย นะ แฟนแฟนขึ้นเยอะครับพี่น้องครับประเทศนี้นี่ห้อยแมคโคร ห้อยแมคโครด้วยนะครับ เป็นเอามาเฮ็ดวัง วังน่าจะเดือนเดือนที่แล้วนี่แหละพี่น้อง ทางพุ่นแจ้งอยู่ครับทางพุ่นแจ้ง แต่ทางด้านนี้มืดเด้อพี่น้องเด้อจะมาอยู่หรอกครับ จะมาอยู่ หลังจาก ที่แมคโครเพิ่นมาเฮ็ด ตบตบขอบบ่อเรารู้สึกว่าจะโล่งๆไปเลยครับเป็นสะอาดสะอ้านทั้งปุ่นเป็น แผ่นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ที่บริษัทเพิ่นเฮ็ด ใส่สลับกับ ไฟฟ้า ภูมิภาคครับ เพิ่นจะสลับกลางเว้นเพิ่นจะใส่พลังงานจากแสงอาทิตย์ กลางคืนเพิ่นจะใช้ไฟฟ้า จากทางหลวง จากกรมการไฟฟ้าครับผม แต่ประหยัดได้เยอะครับโอ้ย น้ำก็บ่ขึ้นบันไดพี่น้องฝนตกมาก็ยังบ่ขึ้นบันไดอยู่ครับแต่ว่าถามว่าบ่อนี้ลึกไหมลึก บ่อนี้ลึกครับพี่น้อง บ่แม่นเห็นเห็นจังซี่บ่แม่นตื้นๆเด้นี่พี่น้องลึกครับลึกลึกมากๆถ้าได้น้ำแห้งลงไปเรา เห็นขี้เลนเราขี้เลนนี่แทบจะครึ่งคอพุ่นแล้วครับ อันนี้ก็เปิดแค่ใด ปั๊มน้ำนะเป็นไดเป็นไดสำรองตัวน้อยๆซื่อๆครับพี่น้อง เปิดปั๊มน้ำแบบแค่ แค่ให้น้ำมันดันไปปกติซื่อๆครับ โอ้ หลังจาก ฝนฟ้าตกครับพี่น้องนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งข้างหลัง ข้างหลังบริเวณที่บ่าวชาติ เฮ็ดงานครับพี่น้องก็ เห็นพี่เห็นน้องถามมาคือเก่า เพิ่นอยากมาว่าเออ ถ่ายแล้วก็ถ่ายเบิ่งบนเสานี่นี่จะเป็นทางด้านด้านทิศตะวันออกของบริษัทครับก็จะเป็นคูหาคูหาไปทีนะครับ มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าคูหาพี่น้องนี่ที่เป็นคูหาคูหาคูหาไปก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ ด้านพูน ด้านพูนที่เป็นด้านที่เราเคยเฮ็ดคลิปมาครับด้านข้างหลังเป็นด้านพูนอีกทีหนึ่งเมื่อนั้น คลิปก่อนหน้านี้ตัวไปเฮ็ดคลิปอยู่พูนครับ อยู่ในป่าทางฝั่งพูนครับ แล้วคลิปนี้ตัวมามาอยู่ทางด้านนี้ครับพี่น้อง ก็เป็นช่วงเวลา บ่ บ่บ่เที่ยงหรอกมื้อนี้เป็นเวลา สามสี่ โมงแลงแล้วครับ หลังจากเสร็จภารกิจ เหตุงานเหตุการณ์เราก็เลยพาพี่พาน้อง มาเลาะๆเบิ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ด สะอาดสะอ้านปานใดนะ ก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านอยู่หรอกพี่น้องก็เรียบร้อยอยู่ โอ้มีทั้งป่ามีทั้ง นั่นเด้อพี่น้องน้ำใสจริงเลยคุณ น้ำใสน้ำใส บ่แม่น น้ำบ่สะอาดแล้วครับพี่น้องน้ำสะอาดแล้วพร้อมที่จะดูดไปใช้งานแล้วคือมันจะมี บ่อบำบัดหลายขั้นตอนอยู่ครับกว่าจะปล่อยน้ำออกมาใช้บ่ทางกรมการอุตสาหกรรมเขาบ่ เขาบ่ให้ผ่านได้ง่ายๆครับ โอ้เป็นตาหน่ายางหน่าแยงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปสองคลิปหลังนี่พาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาเบิ่งธรรมชาติแท้ๆเลย ตามพี่น้องเพิ่น ขอมาครับ โอ้ ตกตะหลุม เอาก็ตามคำเรียกร้องครับ พี่น้องเพิ่น อยากให้ถ่ายเบิ่งรอบๆบริเวณ ขอบชิดของโรงงานให้เบิ่งให้เบิ่งว่าซั่นเอาถ่ายให้เบิ่งครับ ถ่ายให้เบิ่งเราจะมาลักของบ่ <laughs> จึงมาให้เบิ่งให้แยงก่อน เป็นแนวทางก่อน มาเบิ่งภูมิศาสตร์ภูมิทัศน์ก่อนบ่ จะมาลักเขาครับ เขาลักยากอยู่ มันบ่มีหยังให้ลักคือยังสมัยก่อนละเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหยังว่าติ เขาลักไปเบิดแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นอีกบ่อหนึ่งมันจะเป็นบ่อบ่อเป็น เป็นขั้นเป็นตอนอยู่ โอ้มารอบนี้แปลนกันเติ้นเลยพี่น้องเอ้ย คักคัก มันจะมาอีกก้อนหนึ่งอยู่ได้พี่น้องทั้งคน มืดรู้สึกว่าจะมืดอยู่มืดตื้อๆเลย นี่เป็นช่วงเวลาสี่โมงเนาะสี่โมงแลงสิบหกนาฬิกานะ เราเลยวางเว้นจาก จากภารกิจงานเรา ก็เลยเออหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้นก วันนี้นกกระจาบน้อยอยู่ในนี่พี่น้อง มันเฮ็ดรังอยู่ในนี้แล้วครับ แต่ก่อนรังนี่จะเหมือน เหมือนเห็ดหอยโตนนกกระจาบหรือนกอหย่างอะครับที่เขาเอิ้นแต่เดี๋ยวนี้บ่มีบ่เห็นน่าจะเข้าไปอยู่ในป่าแล้วเพราะว่า เขาเอารถแมคโครมา นี่แหละครับ เอารถแมคโครมาเฮ็ดมาแปลงตรงนี้ ก็เลยน่าจะหนีเข้าป่ากันเบิดคาดว่า อืมคุณนะ ครับพี่น้องครับคือเก่าคือเดิมครับพาพี่พาน้องมาเบิง มาเบิงบรรยากาศ รอบๆของโรงงานครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้พาพี่พาน้องไปเบิงทางฝั่งพุ่น ทางฝั่งทิศ ทิศเหนือครับพี่น้อง มารอบนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิงทางฝั่งทิศตะวันออกนี่ครับทางทิศตะวันออก ที่มันมืดๆฝนอยู่นี่พี่น้อง ค่ำนี่แลงนี่บ่น่าพลาดหรอกครับ อันนั้นกับแผงโซลาร์เซลล์ของบริษัทเพิ่นครับ เห็นพี่เห็นน้องเพิ่นถามมาให้ถ่ายคลิปรอบๆให้เบิ่งแหน่ ย่านอยู่ดอกเพิ่นถามมาเนี่ยสงสัยเพิ่นจะมาหาทางลักลักเขาลักของบริษัทเหรอมึงเหรอ มาแล้วถ้ามาด้านหลังนี่มาเจอบ่าวชาติดิบ่าวชาติอยู่ด้านหลังครับ ถ้าไป ทางด้านหน้าเพิ่นก็จะเจอรปภครับ อ่าด้านหลังด้านข้าง ถ้าอยากเข้าง่ายๆก็มาหาบ่าวชาตินี่ด้านหลังแล้วก็ได้เว้าขึ้น <laughs> บ่แม่นหรอกครับพี่น้องเขาเว้าเล่นครับมันเข้าบ่ได้หรอกครับเพราะว่า เพิ่นกล้องวงจรปิดเนี่ยเพิ่นติดไว้รอบ รอบ ตรงบริษัทครับก็จะเข้ายากอยู่ นี่ โอ้ยด้านหลังบรรยากาศดีๆไหมพี่น้อง ดูนะ แล้วก็ช่วงที่กำลังมืดฟ้ามืดฝนนี่ดูนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ดีแท้มีลมห่วยๆแต่มันตกไปแล้วพี่น้องมันตกไป รู้สึกว่าจะไป สองสามเทื่อเลยเนี่ยมื้อนี้มื้อนี้ตกสองสามเทื่อแล้ว โอ้ออกมาที่โล่งมานี่ก็ยังมีแมงวันตามมาอยู่ เหม็นบ่วะ <laughs> ครับนี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศรอบๆนี่ให้พี่ให้น้องหมุนไว้ในเด้อหมุนกล้องไว้ เพื่อเพื่อนจะมาไล่นี่ครับนี่ให้พี่ให้น้องในเบิ่งในความ อ่าอากาศที่ ที่ที่สดใสครับที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆเลย สดใส เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งป่ากันพี่น้องเห็นป่าขึ้นขึ้นอยู่หลายจุดอยู่ปุ๊บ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 ไปเบิ่งตัวใหญ่เป็นไงครับไปไปกันเลย นี่พี่น้องนี่น้ำมันก็จะมีท่ออยู่นี่ได้พี่น้องนี่ มันจะเป็นพักๆมาครับน้ำคุณก็ท่อน้ำออกจาก ท่อใหญ่ๆครับท่อออกมาจากแผงโซลาร์เซลล์พุ่นแล้วครับเขาบ่ให้น้ำขังอยู่แล้ว คือออกมานี่ก็จะเป็นบ่อน้ำที่ใสสะอาดที่สุดแล้วพี่น้อง โอ้หอยไหม หอยปังเนี่ยเนาะ เฮ้ยบ่แม่นเว้ยหอยเชอรี่ว่าผิดบ่แม่นหอยปังหรอกหอยเชอรี่ครับ อืม เมื่อกี้เห็นปลาโตขึ้นบักใหญ่ครับพี่น้อง ปลาโตบักใหญ่ขึ้นเนี่ย นั่นนะครับที่บ่าวชาติบอกว่ามันจะมีไหลเป็นทอดๆมาก็จะเหมือน เหมือนมัน บ่อพุ่นเป็นตกตะกอนเราใสเราก็น้ำใสนี่ครับไหลลงมานี่ บ่อนี่ถึงปลาอุดมสมบูรณ์เลยอาหารการกินคุณโอ้ปลาขึ้นอีหลีพี่น้องตัวบักใหญ่เลยเห็นปะ ไม่ได้เห็นแล้วมันอยู่ในมันมันขึ้นผิวน้ำรู้สึกครับพี่น้อง เอาพี่พาน้องย่างมือก่อน กล้องอาจจะสั่นๆนี่เด้อพี่น้อง อืมว่ะ ดินดินดินนี่ก็ดินขึ้นมาจากนี่เลยพี่น้องขึ้นมาจากบ่อนี่เลย แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆบ่ได้เลยนี่ย่างเขาบ่ได้เลยเละครับพี่น้อง เละอะหยะโลดละ นี่นี่มันขึ้นอยู่นี่บ่ น้ำขุ่นๆนะครับพี่น้อง ของน้ำขุ่นๆนะแม่นเลยแม่นของเพิ่นโลด ขึ้นอยู่สองสามแบบนกก็บ่เห็นเลยนกอักอยู่นั่นแหละพี่น้อง แต่ถ้าอยากเห็นนกต้องมาค่ำๆ ถ้าพูดถึงทิวทัศน์มันก็สวยงามอยู่เด้อพี่น้อง มันมันบ่ทึบบ่ อากาศมันจะสดชื่นอยู่ครับ โอ้ต้น ต้นนี่ ต้นปือต้นอันนี้ครับถ้าเป็นแถวบ้านผู้เฒ่าเพิ่นจะมา เพิ่นจะมาตากแห้งเพิ่นมาตากแห้งแล้วเพิ่นก็สานสานสาดครับพี่น้องเพิ่นจะมาเฮ็ดสาด พูดนะพี่น้องเป็นจังไดพูดนะมืดมาอีกแล้วฟังพี่ อันนี้ฟังทิศตะวันตกเด้อนี่พี่น้อง มืดตึ๊บ บ่รอดแท้มื้อนี้ ไปกับไผซะครับบ่น่ารอดกันแล้วครับ คิดว่า มา ยามก็เบิ่งทั้งนี้บัดเท่านี้ครับท้ายๆคลิปแล้ว ก็บ่ได้มีหยังมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนอกจากบริเวณสถานที่บ่าวชาติเฮ็ดงานนี่แหละครับ เอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พอให้หายคิดถึงกันครับยังไงก็ยังให้นึกถึงกันเห็นหน้ากันอยู่ครับ ได้ยินเสียงก็คือได้เห็นหน้าแล้วครับพี่น้อง อืมนี่กุเบิดเหรอ กันหอย ถ้าน้ำไหลอีหลีนี่เกือบเต็มทีละพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย บ่แม่นน้อยๆแต่อันนี้เพิ่นระบายค่อยๆระบายเอา มันมันบ่ได้มีบ่น่ามีปัญหาหยังก็เลยแค่ระบายซื่อครับผม เอา เดี๋ยวก็จะฝากคลิปไว้ให้พี่ให้น้องแล้วครับ ครับก็ อันนี้ก็มาฝากคลิปแล้วครับฝากคลิปกับพี่กับน้อง กับลุงป้าเอาอาทุกผู้ทุกคนครับก็ ให้ สนับสนุน เอาให้สนับสนุนช่องบ่าวชาติบ้านนาครับเดี๋ยวก็จะเฮ็ดรีวิวธรรมชาติต่างๆให้เบิ่งเป็นพื้นที่ธรรมชาติแล้วก็เดี๋ยวจะพาคลิปต่อๆไป จะพาพี่พาน้องออก ท่องเที่ยวตามพื้นที่ต่างๆครับ ก็ในบริเวณนี่แหละในบริเวณนี่บ่ไกลบ่ไกลครับประมาณ ห้าสิบหกสิบโลก็สถานที่ท่องเที่ยวนี่มันหลายอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็ให้ฝากพี่ฝากน้องค่อยติดตามครับ อ่าค่อยกดรูปสักไคร้ กดแชร์ไป ในต่างๆให้เขาได้หูได้เห็นครับให้เขากดติดตามให้ครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนครับความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ สบายดีครับ